นะครับ ตอนนี้ก็ใบบัวก็ <coughs> ดีนะครับ วันนี้มาเจอกับช่องใบบัวช้างครอบครัวนะครับ นี่ก็ใบบัวก็เล่นอีกแล้วนะครับ
อันนี้
สอดแนมกล้องครับสอดแนมกล้องใบบัวครับ
ทำอะไร พอแล้วเออ อันนี้อย่าไปคิด
กีก็ไปเอาน้ำให้ใบบัวก็ ถลายลื่น ลงไป เปื้อนแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วครับ กำลังเล่นโคลน สนุกอยู่เลยครับ <coughs> อันนี้ต้องเก็บขยะออกก่อนครับเขาถึงจะได้เล่นสนุกสนุก นะครับ
ไฟนิ่งๆ
โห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 
ไอ้ทีมโวจู ควัน
ฝากแม่แม่ FC กดติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะครับ โอ้โหไขว่ห้างนะครับ ยืนไขว่ห้าง
โอเค
โอ้โหไขว่ห้างเล่นโอ้โห เอาละเอาแล้ว เอาแล้วครับโอ้โหนอนลงแล้วนอนลงแล้วใบบัวนอนลงแล้ว โห เหมือนเมื่อวานตึ๊บเลย แต่วันนี้คนละฝั่งโอ้โหเหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนเดิมเป๊ะเลยครับแม่แม่ FC ก็ฝากกดติดตามให้ช่องใบบัวช้างครอบครัวนะครับ ใบบัวละวาดนะใบบัวละวาด โอ้โห นี่ก็ ใบบัวก็โอ้โหนอนนั่งเล่นอยู่นะตอนนี้ โอ้ พักใบบัวพักแล้วครับใบบัวเหนื่อยครับใบบัวเหนื่อยนอนลงไปใหม่แล้วครับใบบัวครับ อ้วนจำมั่มมากเลยครับโอ้โหตดด้วย มีตดแถมฟรีด้วยครับ เขาบอกตดฟรีไม่มีเสียตังค์นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับโอ้โหแถมให้อีกนะ โอ้โห โอ้โหแถมอีกแล้วครับ แถมยาวๆเลยครับใบบัว โอ้โห ว่าแล้วทำไมถึงนอนสบาย นอนตดครับนอนตด นอนตดถึงได้นอนสบายนะครับ โห โห โห
อยากบางทีไอ้คุณ
โห นอนตดให้แม่แม่ FC ดู เฮ้ยบัวเอ้ย
จะไปแล้ว
โห เหนื่อยครับใบบัวเหนื่อย หันไปไหนแล้วเนี่ย โอ้โห ไปถูครับไปถู โห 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 โชว์กล้องหน่อยใบบัว หันมาหาแม่แม่ FC หน่อย โอเคใบบัวหันมาหาแม่แม่ FC แล้วนะครับ
ตอนนี้นอนกำลังโหลด
ครั้งนี้ไม่เปื้อนกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้ เปื้อนหมดเลยนะครับ อันนี้ก็ สวัสดียามเช้าด้วยนะครับ อากาศก็สบายๆไปครับ โอ้โห โอ้โห โหมีร้องให้ฟังด้วยมีร้องเพลงให้ฟังด้วยโอ้โหถลายลื่นลงละ นอนอีกละโอ้โห โอ้โห แอะลงไปแล้วโอ้ยโอ้ย ฉันเหนื่อยจังเลย อือหือ ตุ้มข้าวไปครับ โอ้โห โอ้โหมีตดอีกแล้วครับ นอนนี้ชอบตดให้แม่แม่ FC ฟังจังเลยนี่ใบบัวนี่เนาะ ใบบัวนี่ชอบแถมครับ เป็นช้างที่ชอบแถมนะครับแถมอะไรไม่แถมครับแถมตดครับ
เอ๊ะคุยกันใช่ไหม
โอ้โห นอนนิ่งครับเหนื่อยแล้วใบบัว นอนแต่เช้าเลย โห เอาละต้มเตี้ยมอีกละต้มเตี้ยมอีกละ โอ้ นอนสบายเลยใบบัว โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห พักแรงครับพักแรงใบบัว
อันเดียวใส่บนโต๊ะห้อง
นี่นะครับ ก็ใบบัวก็ นอนสบายใจเฉยนะครับ ก็ไม่มีใครกวนก็ใบบัวก็นอนสบาย นอนโอ้โห โหไม่เป่าลมด้วย โอ้โห นี่นะเขาเป่ามาจากทาง นี้นะครับ โอ้โหลุกแล้ว ใบบัวลุกแล้ว ใบบัวลุกแล้วครับ ใบบัวลุกแล้วเร็วรีบ เร็วรีบโอ้โห นะครับก็ สภาพก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว นี่ก็เป็นโอ้โห นี่ยังจะดึงอันนั้นอีกนะครับ
จะดึงต้นไม้
ยังจะดึงต้นไม้เมื่อวานชนต้นไม้นะครับแต่ไม่ล้ม ใบบัวเล่นต่อแล้วครับ ให้แม่ซีครับโอ้โห นี่โยนดิน นะครับ สนุกเลยใบบัวเอ้ย ต้องห้ามเข้าใกล้เขานะครับตรงอันนี้ จะนอนไหมจะนอนไหมจะนอน ไหม นอนแล้ว นอนแล้วอ้อยใบบัว ใบบัวเมื่อยใบบัวนอนดีกว่า โอ้ โห นอนแล้วลื่นละ ลื่นแล้วโอ้โห สภาพ
จะมีให้ข้าง
โอ้ ใบบัว
อาปากโต
อาปากโชว์กล้องอีกครั้งครับ นอนไปแล้ว
คุณจะเลย เห็นได้คุณจะเลยมัน
นอน ตวมเตี้ยมตวมเตี้ยม ลุกแล้ว ลุกไม่ได้เด็กขาตัวเองอีก ใบบัวอาละวาดใบบัวอาละวาดไม่เหมือนเมื่อวานใบบัวอาละวาดแรงมาก ลุกขึ้นได้แล้ว แล้วใบบัวก็นอนลง ครับ โอ้โหนอนใหม่ นอนแน่นิ่งไปเลยครับ
มันเหนื่อยแล้วได้
เหนื่อยครับเก็บแรงไม่ลุกดีกว่า ใบบัวบอก โอ้โห มีการไถอีก เก็บแรงได้แค่แป๊บเดียวแหละใบบัวครับ เอาแล้วเอาแล้ว โอ้ ลุกขึ้นไหม ยังไม่ลุกครับ โอ้โหลุกแล้ว
อีกแล้ว
ลุกแล้วโอ้โห
พอลุกไม่ไหว
ใบบัวลุกแล้ว โอ้โห ครับ ลุกขึ้นได้แล้วใบบัว
เคยนึกกันนะ
นี่ตอนนี้ก็แดดก็เริ่มออกแล้วนะครับก็
หน้าตาน้องมอง
หน้าตาใบบัวก็มอมแมมไปแล้วเหมือนช้างเผือกอะครับ
ชัดเจียบ
ช้างเผือกครึ่งตัวอีกข้างหนึ่งก็ช้างเผือก โอ้ โชว์กล้องละใบบัวโชว์กล้องละ
ถ้าว่านะสวัสดีอีกไหม
สวัสดี เอาละครับ นี่ก็ ใบบัวก็ ถูครับถู ต้นมะขามข้างหลัง เมื่อกี้ก็เทนอนแถมอะไรไม่แถมนะครับแถมตดฟรีๆครับ ก็นอนแถมตดไปครับเมื่อกี้ ใบบัวบอกหนูแน่แล้ว โอ้โห ใบบัวเอ้ย ก็ยามเช้า
นี่นั่นนี่
อากาศก็ยังแจ่มใสอยู่นะครับ ใบบัวนี่ก็ เล่นตมแต่เช้าเลยนะครับ อาบน้ำให้ก็จะแบบ จะเล่นตมเลยนะครับ
โอเค
เขาก็จะเล่นตั้งแต่เช้า เมื่อวานนี้ก็ยังเดินไม่มาถึงหลักเลยครับ นอนเล่นแล้วครับ
ขึ้นขึ้นกับ
ไม่ได้ครับ ใบบัวนี่ โหโชคลองครับ โชคลองครับ จะเก็บดินเอาไปโยนเลย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ดูใบบัวเล่นกันไปก่อนนะครับ <coughs> ให้ดูใบบัวเล่นกันไปก่อนนะใบบัวก็นอนลงอีกแล้วครับ นี่ครับ <coughs>
นั่งกันตอนนั้น
อันนี้ก็โอ้โหนอนแล้วครับ ใบบัวขี้หลับครับ ใบบัวเอ้ย
ที่เล่นใช่ไหม
ก็ อ้วนตุยนุ้ยได้มาก ตุยนุ้ยนะครับ
มาปล่อยให้
ขออภัยครับ ชอบ นี่ก็
นำโคยแล้วหนู
ใบบัวก็แบบ นอนลงแล้วพบเมื่อยครับ เมื่อยแล้วใบบัวโอ้โหลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นแล้วครับใบบัวครับ ลุกขึ้นแล้วโอ้โห ลุกขึ้นได้แล้วครับ
อะไรเอามือดัง
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะครับสวัสดีครับ